สวัสดีครับ รถไถไอ้ทุยครับ วันนี้พามาดู อีกคันหนึ่งครับ จาก จังหวัด สุรินทร์หรือเปล่าครับผมน่าจะจากสุรินทร์ เสร็จแล้วครับคันนี้แต่ว่า พอดีเฟืองมีปัญหาครับ คันนี้เป็นเครื่องลูกค้านะครับ เครื่องลูกค้าโครงเกียร์ของลูกค้านะครับ พอดีทำเสร็จเหลือแค่ติดตั้งไฮดรอลิกครับ ทำเสร็จแล้วก็พอดีลองทดสอบขับดู ไปไม่ได้ครับเฟือง เฟืองข้างใน ติดครับ มันมันขัดกันสงสัยน่าจะเป็นที่ลูกปืนลูกปืนแตกนะครับ วันนี้ก็เลยรื้อถอด ครับ น่าจะลูกปืน ลูกปืนแตกแล้วทำให้ เฟืองมัน งัดกันนะครับ ต้องเปลี่ยนลูกปืนน่าจะเป็นลูกปืนแกนสลักตัวนี้ครับ จริงๆก็ทำเสร็จแล้วครับเหลือแค่เดินระบบไฮดรอลิก แต่พอดีเฟืองมีปัญหา ก็เลยต้องถอดซ่อมใหม่อีกทีหนึ่ง ครับผม ส่วนด้านในก็มี สามสี่คันครับ คันนี้ก็น่าจะจาก สุรินทร์ ครับ กำลัง ถอดรื้อกำลังเริ่มเริ่ม เริ่มทำแล้วนะครับ คันนี้จากไสวะ
นั่นแหละ
<laughs> จำไม่ได้ หลายคัน
ไปส่งหมองวะ ว่าใส่ส่งมานั่นนี่
คันนี้น่าจะจาก สกลนครนะครับ เหลือก็ใส่ ใบดันหน้าครับตัวนี้ ส่วนคันนี้ก็รื้อแล้วนะครับ ที่โทรมา <laughs> เครื่อง สิบห้าจุดห้า นะครับ คันนี้ของลูกค้ามาเอง ส่วนคันนี้จาก ราชมงคลธัญบุรีนะครับ ส่วนด้านในนี้เป็น โครงสยามครับ เหลือ ชุดล้อหน้าครับ แล้วก็หลังคา สำหรับใครที่รอชมโครงสยามก็รออีกหน่อยนะครับ ได้ชมแน่นอนครับ โครง เครื่องเกียร์โครงสยามนะครับ อันนี้เป็นเครื่องของทางร้านนะครับ วาง เพื่อตั้งแท่นแท่นสำหรับติดตั้งเฉยๆ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องพอแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมที่ติดตามช่อง Kaset idea นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ